วิธีตั้งหัวแสงนะครับ รุ่น เอ็น ที สามพัน เราจะใช้ตัวแท่งพลาสติกตัวนี้นะครับ ก่อนใช้งานก็จะลอกพลาสติกออกก่อนนะครับ จะมีพลาสติกบางๆอยู่ชิ้นหนึ่ง พอลอกเสร็จมันจะเป็นเงาๆนะครับ แล้วก็ลอกอีกด้านหนึ่ง เปิด เปิดเครื่องนะครับ รอให้เครื่องมันเข้าโหมดหน้าจอปกติ กดปุ่ม ซี ยู อาร์ ค้างไว้ครับ แล้วก็เลือกที่ Setting นะครับ เลือกที่ CIS Adjust นะครับ แล้วก็เราเปิดฝาตัวนี้ ใส่ตัวแท่งสีขาวเนี่ยลงไปนะครับ ที่ ที่บริเวณเซ็นเซอร์กระจกนะครับ แล้วก็ปิดฝา ตัวนี้เขาจะให้ใส่ password ใส่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง แล้วก็กด ซี ยู อาร์ หนึ่งครั้งนะครับ เครื่องจะทำการตั้งหัวแสงใหม่ ถ้าตั้งเสร็จแล้วจะขึ้น CIS Adjust Successful นะครับ เป็น เป็นการเสร็จครับ